And who does Mama teach to mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks?
ทีนี้เรื่องจิตเป็นเหตุของกายบ้าง นักสรีรวิทยากรุงเปโตรกราด ผู้มีชื่อคือศาสตราจารย์อีวาน พิโทวิช แพฟลอฟ เป็นคนแรกที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของอารมณ์ต่อสุขภาพของร่างกาย เราย่อมทราบกันแล้วว่า หากเลือดลมบริบูรณ์ดีและกินได้ย่อยได้ อารมณ์ก็เบิกบาน แต่กลับกันก็เป็นความจริงเหมือนกัน มีคำฝรั่งกล่าวไว้ว่าดวงใจที่ร่าเริงย่อมเป็นชีวิตของเลือดเนื้อ การวิจัยของแพฟลอฟ แคนนอน คานสัน และคลาย ทำให้เป็นที่กระจ่างขึ้นว่า อารมณ์อันเบิกบานช่วยเกิดการขับน้ำย่อยอาหาร การเคลื่อนไหวเป็นจังหวะของหลอดอาหารซึ่งรีดอาหารลงสู่เบื้องล่าง และช่วยแม้แต่การดูดซึมของส่วนอาหารที่ละลายได้และซึมได้ ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ในทางตรงกันข้ามอารมณ์ที่หดหู่ไม่เบิกบานเช่นความริษยาและความปั่นป่วนใจอื่นๆเป็นต้น ว่ากังวลนั้นไปขัดขวางการย่อยอาหารไม่ให้ดำเนินไปโดยเรียบร้อยเรื่องนี้ต่อมาหลังสงครามโลกได้มีการทดลองให้เห็นอย่างแจ้งชัดในอเมริกา โดยมีคนไข้ชื่อทอม ที่ต้องเจาะท้องเอาอาหารเข้ากระเพาะอุทิศตัวให้แก่การวิจัยในเรื่องนี้ จึงได้เกิดวิชาแพทย์สาขาใหม่เรียกว่า Psychosomatic Medicine ขึ้น อันศึกษาโรคทางกายที่มีสาเหตุมาจากจิตและใช้วิธีรักษาด้วยการแก้ไขทางจิตวิชาสาขานี้มีความสำคัญมากกระทั่งรางวัลโนเบลตกอยู่แก่นักวิจัยทางนี้หลายรายทีเดียว เมื่อคนที่หิวอาหารเห็นอาหารอย่างอร็ดอร่อยวางไว้บนโต๊ะเขาก็เกิดอาการน้ำลายไหล แต่ใครๆก็รู้ดีว่าถ้าหิวจริงๆแม้ระลึกถึงอาหารอร่อยๆก็จะเกิดระยะแรกของการย่อยอาหารที่ดีขึ้นแล้ว หากเราร่าเริงการย่อยอาหารของเราก็ดีขึ้น การไม่วิตกกังวลก็ช่วยย่อยอาหารเหมือนกัน ดังนั้นเราจึงพอจะเข้าใจได้ว่าเหตุใดพวกนกจึงร้องเพลงกันด้วยความร่าเริงยิ่งนัก
And who does Mama teach to mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks?
อิทธิพลของจิตต่อกายนั้นเห็นได้ดีในกรณีที่อารมณ์อย่างแรงไปกระตุ้นต่อมอะดรีนัลเข้า ความโกรธซึ่งอาจเกิดด้วยความชอบธรรม ไม่มีผลต่อการขับสารอะดรีนาลิน ที่แกนของต่อมอะดรีนัล ใกล้ๆกับไตทั้งสองข้าง การเพิ่มปริมาณขึ้นของผู้สื่อข่าวเคมีอันทรงอำนาจนี้เพียงเล็กน้อย ซึ่งเราทราบกันในนามว่าฮอร์โมนและซึ่งโลหิตนำพาไป จะยังผลนานาประการให้เกิดแก่ร่างกายโดยทั่ว มันเป็นสกัดทางเส้นโลหิตเล็กๆจึงมีเลือดน้อยตามขอบนอกของร่างกายเลือดจึงไปอยู่ในส่วนลึกๆมันทำให้ความดันของโลหิตสูงขึ้น กระตุ้นเนื้อกล้ามและช่วยทำให้สดชื่น มันช่วยเพิ่มปริมาณน้ำตาลในโลหิต ช่วยเพิ่มปริมาณแยกตัว coagulability ของโลหิตและอื่นๆกล่าวสั้นๆก็คือ ร่างกายทั้งร่างเตรียมพร้อมที่จะเข้าพันตูได้ และนี่เกิดจากอิทธิพลทางจิตแท้ๆโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางจิตนั้น มีอยู่นานาประการ เช่นโรคหืดโรคน้ำมูกไหลเป็นพักๆแผลในกระเพาะและลำไส้ ความดันโลหิตสูง หลอดโลหิตพิการ ต่อมคอพอก โรคปวดศีรษะเรื้อรัง โรคปวดข้อเรื้อรังลมพิษผื่นคัน ปวดประจำเดือนโรคถ่ายปัสสาวะรดในเวลากลางคืน โรคจามไม่หยุดเนื่องจากเยื่อจมูกอักเสบ นอกจากนี้เรายังสงสัยกันว่าความวิตกกังวลหรือความเคร่งเครียดทางจิตใจ ก่อให้เกิดโรคมะเร็งและส่งเสริมโรคลูคีเมียหรือมะเร็งของโลหิตด้วย ทางพุทธศาสนาเราถือว่าภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา คือทำความดีงดเว้นความชั่วและทำใจให้ผ่องแผ้ว ภารกิจข้อหลังนี้นอกจากจะนำมาซึ่งความสุขทางใจแล้ว ยังนำมาซึ่งความสุขทางกายด้วย เพราะจิตเป็นเหตุของสุขภาพอยู่ดังกล่าวมาแล้ว จริงอยู่บางทีไสยศาสตร์ก็อาจจะบำบัดโรคทางใจได้เหมือนกันแต่ก็ไม่มีวิธีบำบัดโรคทางใจใดจะชะงัดเท่าวิธีทำจิตให้ผ่องแผ้ว ผู้ที่เคยเห็นกายของพระอรหันต์ หรือสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเป็นต้องตะลึงลานทุกคนในผิวกายอันผ่องใสของท่าน แม้ในปัจจุบันนี้เราก็อาจหาดูได้ว่า ผู้ทรงศีลทรงคุณธรรมมีร่างกายผ่องใสอย่างไร ที่เรานำข้อนี้มากล่าว ก็เพื่อให้ผู้สนใจเห็นว่า มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะนำความสุขใจและสุขกายมาให้ นั่นคือวิธีทำใจทางพุทธศาสนา วิธีแสวงหาทรัพย์สมบัตินั้น หาทำให้เกิดความสุขใจและสุขกายได้จริงๆไหม พวกเศรษฐีมักมีจิตอันเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดวิตกกังวล และเป็นโรคกระเพาะกับโรคเส้นประสาทกันทุกคน บางคนมักเป็นโรคมะเร็งด้วยซ้ำ
A kosher home, in the paper family and no, not home. The pot of preacher read the holy book.
เรื่องที่หกจิตฐานเป็นเหตุ จุดสามพระปรมัตถธรรม ในพระไตรปิฎกเราพบเรื่องเกี่ยวกับจิตมาก ในสังยุตตนิกายซึ่ง อยู่ในพระสุตตันตปิฎก เรื่องจิตเหล่านี้ปรากฏเป็นพุทธวจนะ จึงสมควรเชื่อถือได้ว่า เป็นคำสอนอันแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำบรรยายเกี่ยวกับธรรมชาติของจิต โดยพระนาคเสนในมิลินทปัญหา ก็แม่นยำตรงตามพุทธวจนะ ทำให้ข้าพเจ้าเชื่อถือมิลินทปัญหาและยึดถือเป็นตำรับปรัชญาเถรวาทที่แท้ พระไตรปิฎกหรือตะกร้าใส่พุทธธรรมสามใบ ประกอบด้วยสุตตันตปิฎก เรียกว่าพระสูตร วินัยปิฎกเรียกว่าพระวินัย และ อภิธรรมปิฎกเรียกว่าพระปรมัตถ์ พระไตรปิฎกทั้งสามนี้บางทีก็เรียกรวมๆว่าพระธรรมวินัย และมีกล่าวว่า ประกอบด้วยกองหรือหมวดแห่งธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขันธ์คำนี้คงแปลว่ากองเหมือนในกรณีเบญจขันธ์ จำนวนเลข แปดหมื่นสี่พัน นี้ ข้าพเจ้ายังหาต้นเหตุไม่ได้ว่ามีมาได้อย่างไร เพราะระบุถึงเสมอในพุทธศาสนาและดูๆจะแปลว่ามากมายยิ่งกว่าจะระบุถึงจำนวนจริงๆแม้เทพบุตรก็มีนางฟ้า แปดหมื่นสี่พัน เป็นบริวาร เศรษฐีในโลกมนุษย์ ก็มีทรัพย์หรือทาสีทาสาเป็นจำนวนนี้เหมือนกันแสดงว่าจำนวน แปดหมื่นสี่พัน นี้เป็นจำนวนที่สูงสุดในสมัยนั้น
And who does Mama teach to mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks?